ก็น่าเศร้าจริงครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านลิวเมื่อวานนี้ยอดทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็ถือว่าหยุดสถิตินะครับนับ 6 กันไปนะเมื่อวานนี้นะครับก็นับ 7 ไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราสดชื่นกันมาอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้พลาดไปวันเดียวคงไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆครับเมื่อวานนี้นะครับแต่ถ้าใครได้อยู่ในหมู่บ้านลิวเมื่อวานนี้เป็นตัวปก100เปอร์ด้วยนะครับก็รับผิดชอบให้ไปครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเกือบ40 ท่านเมื่อวานนี้นะครับก็ใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากรับตัวปกแบบนี้ครับตัวปกคืออะไรครับตามตัวปกโดนบ้านผมมีประกันคืนให้ทันทีหลังบอลจบไม่ขายฝันไม่เน้นน้ำลายครับแล้วก็ได้แนวทางเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นโครงการอัลบั้ม2อัลบั้ม3อัลบั้ม4ของทีมงานคุณภาพนะครับไม่อยากพลาดครับง่ายๆเลยแล้วกันนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกเข้ามากันได้เลยนะครับผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนช่องทาง TikTok ครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่นั่นเองครับและค่ำคืนวันนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้โปรแกรมค่อนข้างเยอะนะครับในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับก็ถือว่าเป็นค่ำคืนที่จะมีทางด้านของในศึกลาลิกาสเปน2คู่นะครับเรอัลมาดริดด้วยนะครับวันนี้แข่งขันด้วยแล้วก็รวมถึงทางด้านของในศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดตัดสินแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับแล้ววันนี้ไลฟ์สด5โมงเย็นเดี๋ยวเราเจาะลึกทุกสนามกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามหน้าช่องกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้นะครับก็เอาออเดอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลในกระแสนะครับเวลา 2:30 รอบดึกเลยครับเป็นคู่สุดท้ายครับระหว่างทางด้านของนะครับทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดแชมป์เก่าอันดับที่6ของลีกนะตอนนี้ครับจะบุกไปเยือนนะครับทางด้านของลาสพามัสอันดับที่17ของลีกในศึกลาลิกาสเปนนั่นเองครับซึ่งคู่นี้เนี่ยนะครับกระแสภายในต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้หลายๆสำนักเนี่ยมองไปทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับกับผลงานล่าสุดที่คืนฟอร์มนะเปิดซานติอาโกเบร์นาบิวครับถล่มทางด้านของเอสปันยอนน้องใหม่ครับไปแบบพอดีคำถึง3-0เลยทีเดียวครับส่วนทางการทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างด้านลาสพามาครับซึ่งในตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่สามารถเก็บ3คะแนนจากใครได้เลยจากการแพ้1แล้วก็เสมอไหนเสมอกันไป1ผลงานล่าสุดครับก็เพิ่งบุกไปแพ้ทางด้านของเลกาเนสนะไปถึง2-1ในเกมลีกนั่นเองครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสภาพความพร้อมของทีมครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างลาสพามาก็วันนี้จะมีตัวเจ็บอยู่2รายนะครับที่เหลือก็พร้อมลงสนามเต็มระบบนะครับมาในระบบ 4-3-3 ด้วยนะครับก็จะมีทางด้านของมีก้ามาโมอเล็กมุนยอสนะครับแนวรับทางด้านของตรงกลางเนี่ยจะเป็นทางด้านของคิเลียนะครับโรลิเกสและหน้าเป้านะครับจะเป็นทางด้านของออลิเวียครับแม็กเบอร์นี่นั่นเองครับที่จะลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองครับส่วนทางด้านของนะแชมป์เก่าครับอย่างด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะภายใต้การคุมทีมของคาร์โลอันเชลตินะวันนี้เนี่ยสภาพความพร้อมของทีมจะขาดทางด้านจูดเบลลิงแฮมครับดาวิดอาราบานะครับแล้วก็ทางด้านของคามาวิงกาครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือเนี่ยก็จัดทัพลงเต็มระบบแน่นอนไม่ว่าจะเป็น3ประสานแนวรุกครับบาฮิมดีอาร์นาเวเนซิลจูเนียคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแดนกลางตัวหลักจะเป็นเฟเดริโกบันเบนเด้นะครับออริเลียนชูอาเมนี่แล้วก็ทางด้านของลูก้าโมดิชนั่นเอง แนวรับน่าส่งอันโตนิโอลูดิเกอร์ยืนคู่กับมิลิเตาแล้วก็ประตูเนี่ยเป็นกูตัวครับและคู่นี้นะครับในมุมมองต่างประเทศนะครับก่อนเกมยกให้ทางด้านของนะครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับกับเงื่อนไขวันนี้เนี่ย1ประตูนะครับตัวชา 2 ประตูเนี่ยได้หิ้วเลยทันทีครับด้วยผลงานแล้วกันนะ head to head คู่นี้ก็ต้องบอกเลยครับมาดริดค่อนข้างข่มครับ2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านของทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่เก็บชัยชนะรวด4นัดติดครับยังไงคู่นี้กระแสภายในครับมีการปรับไหลขึ้นนะครับสำหรับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยังไงคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับล่าสุดเนี่ยมาดริดคืนฟอร์มนะครับยังไงเชื่อว่าวันนี้น่าจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับยังไง1ทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้และเป็นตัวปก100เปอร์ครับสำหรับคนเข้าใหม่ครับขอมองในด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเกมนี้ครับประตูแรกมาไวมีโอกาสที่จะชนะขาดถึง2ตุงอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าช่องง่ายๆเลยละกันนะครับใต้คลิปวิดีโอครับผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนช่องทาง TikTok ครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่และค่ำคืนวันนี้ครับเราจะปลดล็อกไปพร้อมๆกันนะครับยังไงค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ